อ่ะเอานะเออ เพราะฉะนั้นเอาเอามือวางหัวเข่า โอ้ ตั้งใจไปที่มือขวา นะนะตั้งใจตะแคงมือขวา รู้ไหม ตั้งใจยกมือขวาขึ้นมาแล้วหยุด เนี่ยรู้ไหม อย่าเพิ่งหลับตา ยังไม่ได้บอกสักคำว่าให้หลับตา มองมาที่พระอาจารย์เนี่ยจะได้รู้ว่ายกมือประมาณไหน เดี๋ยวก็คิดเอาเองครับยกประมาณไหนวะ ให้ดู ดูก่อนดูก่อน นะ ดูก่อนผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ประมาณนี้ใช่ไหม นะ เอามือมาวางใหม่วางใหม่ ตั้งใจตะแคงมือขวา รู้ไหม ตั้งใจยกมือขวาขึ้นมาแล้วหยุดรู้ไหม รู้อะไร รู้อะไร อ่ะรู้ว่ามือขวามันยกขึ้นมาได้ไหม รู้ว่ามีการเคลื่อนแล้วหยุดได้ไหม รู้ว่ามือขวาอยู่ตรงนี้ได้ไหม รู้อะไรก็ได้ขอให้รู้ที่ตัวเองทำเนี่ย เข้าใจไหมจะรู้ว่ามันเคลื่อนแล้วหยุดก็ได้จะรู้ว่ามือมันยกขึ้นมาก็ได้จะรู้ว่ามือขวาอยู่ตรงนี้ได้ ขออย่างเดียวให้รู้สิ่งที่ตัวเองทำตรงเนี้ยก่อน โอเคไหม อ่ะเอามือวางไว้ ตั้งใจตะแคงมือขวา รู้เนาะ ตั้งใจยกขึ้นมาแล้วก็หยุดรู้เนาะ ตั้งใจเอามือขวามาปิดไว้ที่ท้องยังรู้อยู่เนาะ ตั้งใจไว้ที่มือซ้ายทีเนี้ยตั้งใจตะแคงมือซ้าย ตั้งใจยกมือซ้ายขึ้นมาแล้วก็หยุด ตั้งใจเอามือซ้ายมาที่ท้องแล้วก็หยุด ตั้งใจไปที่มือขวาเลื่อนมือขวาขึ้นมาวางไว้ที่หน้าอกแล้วก็หยุด ผลักออกไปข้างๆแล้วก็หยุด เอาลงมาตะแคงไว้แล้วก็หยุด คว่ำลงแล้วก็หยุด เอามือซ้ายขึ้นไปวางไว้ที่หน้าอกแล้วก็หยุด ผลักออกไปข้างๆแล้วก็หยุด เอาลงมาตะแคงไว้แล้วก็หยุด คว่ำลง ตะแคงมือขวารู้อยู่นะ ยกมือขวาขึ้นมายังรู้อยู่เอามือขวามาที่ท้องก็ให้รู้ ตะแคงมือซ้ายก็รู้สึก ยกขึ้นมาก็รู้ เอามาที่ท้องก็รู้ เอามือขวาขึ้นหน้าอกแล้วก็รู้ ผลักออกไปข้างๆก็รู้ เอาลงมาตะแคงไว้ก็รู้ คว่ำลง มือซ้ายขึ้นหน้าอก ผลักออกไปข้างๆเอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง ตะแคงมือขวา ยกมือขวา เอามาที่ท้อง ตะแคงมือซ้าย ยกมือซ้าย เอามาที่ท้อง เอามือขวาขึ้นวางที่หน้าอก ผลักออกไปข้างๆเอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง มือซ้ายขึ้นหน้าอก ผลักออกไปข้างๆเอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง ตะแคงมือขวา ยกมือขวา เอามาที่ท้อง ตะแคงมือซ้าย ยกมือซ้าย เอามาที่ท้อง มือขวาขึ้นหน้าอก ผลักออกไปข้างๆเอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง มือซ้ายขึ้นหน้าอก ผลักออกไปข้างๆ เอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง ตะแคงมือขวา ยกมือขวา เอามาที่ท้อง ตะแคงมือซ้าย ยกมือซ้าย เอามาที่ท้อง เอามือขวาขึ้นหน้าอก ผลักออกไปข้างๆ เอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง มือซ้ายขึ้นหน้าอก ผลักออกไปข้างๆ เอาลงมาตะแคงไว้ คว่ำลง ฟังให้ดี ที่พระอาจารย์พาคุณทำเมื่อกี้เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวสิบสี่จังหวะ สิบสี่จังหวะ แปลว่ามันมีสิบสี่จังหวะ ในสิบสี่จังหวะนั้นมันต้องทำกี่ครั้ง สิบสี่ครั้ง หมายความว่ามันต้องตั้งใจทำทีละครั้งทีละจังหวะ หลักการมันอยู่ตรงนี้นะ ในความตั้งใจทำทีละครั้งทีละจังหวะนั้นไม่ต้องท่อง ตะแคงขวา ยกขวา เอามาที่ท้องไม่ต้องท่อง แล้วก็ไม่ต้องไปนับหนึ่งสองสาม ไม่ต้องนับ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกรู้ รู้รู้ไม่ต้อง คุณแค่ตั้งใจตะแคงเนี่ย แล้วก็หยุด ตั้งใจเคลื่อนแล้วก็หยุด ตั้งใจเคลื่อนแล้วก็หยุดเข้าใจอย่างนี้นะ เฮ้ ตั้งใจทำทีละจังหวะเคลื่อนแล้วก็หยุดเคลื่อนแล้วก็หยุดเคลื่อนแล้วก็หยุดเข้าใจไหม แล้วรู้กับการเคลื่อนและหยุดเคลื่อนและหยุดนั้นทีละจังหวะทีละจังหวะไป นะ ลองดูเตรียมตัว เชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจกับการเจริญสติด้วยตนเองดูนะ สักแป๊บหนึ่ง ดูซิว่าจะเกิดแล้วสังเกตดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะ ตั้งใจดีๆนะ เริ่ม